สวัสดีค่ะ วันนี้สาวย่ามาในแบบ <coughs> อยากกินข้าวต้มกุ้งนะคะ ในธีมข้าวต้มกุ้งกระ อยากกินข้าวต้มกุ้งร้อนๆ มาในธีมผู้ป่วยแต่ไม่ป่วยนะจ๊ะแต่ไม่ป่วยนะคะ แค่อยากกินก่อนจะมากินออมปลาทูด้วยก่อนจะมากินกับสาวย่าก็สาวย่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวย่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอเคค่ะ มากินกับสาวย่านะคะ ทุกคนคะสู้ๆนะคะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มาค่ะมากินกับสาวย่า นะฮะ มีปลาทูด้วยบอกแล้วโอเค มาจ้ะ ปกติแล้ว ถ้าไม่กินอะไรเผ็ดๆเนี่ย มันบ่แล้ว ไม่ต้องห่วงค่ะ พริกค่ะ อยากสดร้อนๆ ร้อนๆหน้าสาว ย่าจะมันนะ ไม่ได้ร้อนไม่ได้เหงื่อออกนะคะสาวย่าทาออยไว้ ออยกับวัสลีนค่ะ โอ้ยกินยังกระแซบ มีผักดองด้วย กุ้งสองสหายนะวันนี้ หวานเด้งดึง สาวย่าทำ กุ้งดองซีอิ๊วไว้อยู่ ปลาแซลมอนก็ออกมาละ จะไม่รู้จะกินตอนไหนหรอก แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์นาง ดองกระส้มเนาะ เห็นว่าผักดองก็ได้ แซ่บอ่ะ วันนี้วันอังคารแล้ววันนี้ พูดถึงแป๊บๆก็จะปีใหม่แล้วเนาะ ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย <laughs> สาวย่า ไม่มีโครงการอะไรเลย รสสแลนแตน หอม หอมที่อยู่ในพริกน้ำปลานะคะ วันนี้สาวย่าแบบ กินอย่างกับพระธุดงค์เลยนะ กุ้ง สาวย่าจะกินซ้อนกินหยังกะซ่าง สุดท้ายก็บ่แพ้มือ สุดท้ายก็ไม่แพ้มือ สาวย่าบ่อยากกินในพวกจานกระเบื้องพวกอะไรจังซี่ล่ะ สาวย่ารำคาญต้องเล่นอย่างเงี้ยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอยู่ บางคนเห็นโอ้สาวย่าคือใช้แต่จานพลาสติก สาวย่ามีหมดแล้วค่ะ จานดีๆถ้วยดีๆอันนี้ก็ รู้สึกมาจากอังกฤษมั้ง ว่าแต่ไม่ร้อนนะคะเพราะสาวย่าไม่ได้เปิดแอร์ไงคะสาวย่าเปิดรับลมวันนี้ แต่สาวย่าถ้ากินเผ็ดกินอะไรนะพูดง่ายว่าเป็นคนขี้ร้อน นะคะ โอเคค่ะคลิปนี้สาวย่าก็ลาไปก่อนนะคะโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าสาวย่าจะพากินอะไรนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง เป็นกำลังใจให้กันและกัน นะคะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ โอเคนะคะบางสิ่งบางอย่างบางคำสาวย่าก็อาจจะพูดไม่ถูกนะคะก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าจริงๆยอมรับค่ะเป็นคน เรียนมาน้อยจริงๆค่ะแล้วก็ แต่ก็คุยภาษาคนรู้เรื่องอยู่นะคะแต่ก็คุยเรียนมาน้อยนะคะก็โอเคค่ะแล้วก็ก่อนจะจากกันสาวย่านะคะ ขอบคุณผู้ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกการเข้ามาดูหรือจะอะไร ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะโอเคสาวย่าไม่รู้จะพูดอะไรสาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็ สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะสาวย่าเป็นกำลังใจให้เด้อโอเคค่ะมาค่ะ บายคลิปนี้ก็ บายบาย นะคะสาวย่าขอลาก กล้องเข้ามาหน่อยค่ะ